สวัสดีครับคุณผู้ชม มาชมสวนยางพาราวันนี้วันที่สิบสองนะครับ สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับคุณผู้ชม มาดูต้นยางพารา ดูโดยธรรมชาติของเขานะครับ ต่อจะแห้งแล้งอย่างไรเขาก็สามารถอยู่ได้นะครับคุณผู้ชมมาดูครับ ไอ้ต้นที่ใบเขาหล่นเขาก็หล่นนะครับ แล้วก็ จะต้นไหนที่เขาแข็งแรงเขาก็จะเริ่มผลิใบแล้วครับ มีทั้งหล่นแล้วก็จะมีทั้งที่ ใบแล้วดูใบไม้ผลิครับเขาเขาอยู่เขาอยู่ได้ ได้เวลาเดียวกันนะครับเนี่ย ดูต้นใกล้ๆกันนะครับต้นที่ใบเหลืองๆก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม เริ่มใบเปลี่ยนสีนะคุณผู้ชมใบเปลี่ยนสี บางต้นก็ ร่วงแล้วนะครับร่วงแล้วแล้วก็เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ <laughs> ดูครับ มาดูความอุดมสมบูรณ์ของเขาครับ เพราะว่าแต่ละต้นเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีพันธุกรรมไม่เหมือนกันนะครับความแข็งแรงและความเจริญเติบโตไม่เหมือนกันครับขนาดว่าอยู่ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็มาดูต้นโกโก้เนี่ยคุณผู้ชมต้นโกโก้ ที่เราปลูกบนดอยนะครับ นี่ต้นที่เขาแข็งแรงเขาก็จะ เริ่มแตกใบอ่อนนะครับเริ่มแตกใบอ่อน เล่นแตกใบอ่อนนะครับ ไอ้เจ้าเขาเรียกว่า น่าจะเป็น ดี เอ็น เอ อย่างเจ้านี้ครับ ต้นนี้ทำท่าเหมือนจะ นี่ครับ นี่ทำท่าเหมือนใบอะไรครับดูดูใบใบแบบนี้เขาเรียกใบขาดนี่เขาเรียกขาดน้ำเนี่ยครับผู้ชมเนี่ย คือเขาขาดน้ำนะเขาคือ พันธุกรรมเขาไม่ค่อยเก่งนะฮะเนี่ยเขาก็จะ เหี่ยวเฉาไปนะครับมีหลายต้นเหี่ยวเฉาแล้วก็ แล้วก็ ไม่ออกไม่งอกแล้วครับไม่แตกใบครับ เขาก็ ล้มไปแล้วครับโดนปลวกกินล้มไปนะครับ นี่คือไอ้ต้นที่ไหนอยู่ได้ผมก็ให้เขาอยู่แต่ท่านไหนไม่ได้ก็แล้วกันไปนะครับผู้ชม เพราะว่า เราทำเราอยู่บนดอยครับบนดอยที่ หาน้ำ ค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็ น้ำห้วยน้ำอะไรก็แห้งหมดแล้วนะครับนี่ต้นนี้โกโก้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็ ถือว่าแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับนี่ ดี เอ็น เอ เขาแข็งแรงครับไปดูต้นที่เขาเริ่มไม่แข็งแรงดูครับ ต้นใหญ่แล้วเขาก็เริ่ม ผมว่าทำท่าคงคงจะเหี่ยวเหี่ยวเฉาคงไม่เจอคงไม่จะเริ่มจบโตแล้วครับเจ้าตัวนี้เนี่ยดูครับตัวตัวนี้นะ นี่ นี่เริ่มเริ่มผมก็ ถามว่าจะซ่อมไหมไม่ซ่อมแล้วครับเพราะว่า มีมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นครับมีร้อยต้นก็อาจจะเหลือไปบ้าง สักแปดสิบต้นก็ไม่เป็นไรครับ ดูตัวนี้ <laughs> อะไรนี่ ผมคิดว่ามันเป็นดอกมันนะเนี่ย ใช่ดอกไม่ใช่ดอกครับ น่าจะ ไม่รอดนะผมดูนะหน้าตาไม่รอดไม่เป็นไรครับ บางครั้งก็มีหลายอย่างบางครั้งก็รากของเขาก็อาจจะโดน พวกตัวด้วงกัดกินก็เป็นได้นะครับหน้าตาแบบนี้ถ้าถามว่า ตายแล้งเป็นไปได้ไหมก็เป็นตั้งได้ทั้งสองทางละเราไม่สามารถที่จะไปดูข้างล่างได้ว่า ปลวกมอดกินหรือเปล่านะครับนี่รู้ไม่ได้ แต่ตัวนี้ดูครับดูเนี่ย ถ้าแห้งแบบนี้เป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนครับว่าแห้งแบบนี้เป็นอย่างไรนะหรือว่าขาดน้ำอะไรบางอย่างไหมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ ใบที่แบบแห้งๆเนี่ยนะ อ่า เออ เดี๋ยวดูว่าขาดน้ำไหมก็ ไม่ไม่ไม่น่าใช่นะมันเป็นกิ่งเดียวนะมันมันไม่น่าใช่น่าจะเป็นพวก แมงอะไรบางอย่างมาเจาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งนะครับหากรรไกรมาตัด แต่ถามใบพวกนี้เป็นเหลืองๆเนี่ยมันเป็น นิสัยของเขาเขาจะผลัดใบนะคุณผู้ชม ฤดูกาลเขาค่อยว่าเรียกว่าน้ำน้อยเขาก็จะผลัดใบของตัวเองตัวเองนะครับต้นที่แข็งแรงนะครับ อย่างต้นที่ไม่แข็งแรงก็ ดี เอ็น เอ ไม่แข็งแรงก็แล้วกันไปนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นการฝึกฝึก ให้เขาอยู่ได้นะคุณผู้ชมเราก็ให้น้ำบ้างเล็กน้อยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยดูท่านผู้ชมเจ้านี้เริ่ม เจ้าตัวนี้เริ่มเขาเริ่มเรียกว่าแตก เริ่มแตกดอกนะครับเนี่ยช่วงฤดูแล้งในบางต้นเขาเริ่มจะ เริ่มแตกดอกแล้วเนี่ยดูครับผู้ชมเนี่ยดอกเริ่มออกนะครับ ถ้าเริ่มถ้าดอกเริ่มออกถ้าเรามีน้ำดีๆนี่เราให้น้ำดีๆนี่เขาจะอุดมสมบูรณ์เขาจะเริ่มติดลูกแล้วถ้าปีนี้นะครับ แต่ที่เราเราคงจะ ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่า น้ำท่าเรา น้ำท่าเราไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่เราก็ทดลองปลูกดูนะครับ นี่น้ำท่าผมก็มาอย่างนี้นะครับมาเท่าที่มาได้ครับ ให้ต้นเล็กๆไอ้ต้นใหญ่ก็ปล่อยไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ก็อยู่กับบางต้นก็ สองปีผมไม่ได้ปลูกพร้อมกันนะบางต้นก็สามปีครับประมาณนี้นะครับแต่สี่ปีไม่ถึงนะครับผู้ชมสี่ปีไม่ถึงส่วนมากก็ต้นใหญ่น่าจะสามปีต้นเล็กน่าจะสองปีหนึ่งปีนะครับ ที่อยู่รอดปลอดภัยตรงนี้นะคุณผู้ชมวันคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ บ๊ายบายครับ